ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่เก้า ตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ว่ามองดูเวลา ถ้าทางราชการเขาจะถือว่าเป็นวันที่สิบแล้ว แต่ว่าทางพระก็ยังถือว่าเป็นวันที่เก้าเพราะยังไม่ได้อรุณ ดูวันเวลามาสว่างใกล้จะสว่างเข้ามาทีละน้อยละน้อย ร่างกายมันยังไม่อยากหลับ อาการทางร่างกายมันเครียดจริงๆมาสี่วันเศษ ใกล้จะถึงวันเกิด ก็ดูว่ามันก็คงใกล้จะถึงวันตาย จะเกิดหรือจะตายก็ช่างมองดูเวลาสามนาฬิกาเศษ ก็ช่างไป เรื่องของร่างกายใจเราไม่เกี่ยว ร่างกายอยากจะหลับก็เชิญหลับไม่อยากจะหลับก็แล้วไป มันอยากจะกินก็เชิญกินมันไม่อยากกินก็ช่างมัน ก็หมดเรื่อง เราตอนนี้เราก็ไปนั่งมองดูเวลามันใกล้จะสว่างนี่ เมื่อทุกท่านศึกษาอริยสัจเฉพาะทุกข์ แล้วก็ศึกษาบารมีสิบ ตอนนั้นเขาถือว่าเป็นการเตรียมตัวเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้เราก็มาฝึกเพื่อความเป็นพระอริยเจ้ากัน สำหรับการฝึกเป็นพระอริยเจ้าในบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย จงอย่าหลงตนว่าเป็นพระอริยเจ้า และก็จงอย่าเข้าใจว่าตนเป็นพระอริยเจ้า การจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่เป็นไม่สำคัญ ไม่เอาแต่เพียงว่าท่านมีปฏิปทาแบบไหน เราใช้ปฏิปทาแบบท่านมาใช้ก็หมดเรื่อง ใจเราจะได้เป็นสุข อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นคนตกนรกยาก หรือว่าดีไม่ดีเราก็เกิดไม่อยากตกซะเลยก็ยังได้นรก พระนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็อยู่เมื่อความตายเข้ามาถึง ถ้ายังไม่ตายเราก็ยังไม่ควรพูดกันว่าเราจะไปนิพพานในชาตินี้ แต่เราก็พร้อมเตรียมตัวเพื่อจะไปในชาตินี้อยู่เสมอ ถ้าชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติต่อต่อไปก็ไปได้ เป็นนั้นว่าเราสร้างความสุขใจไว้ก่อนดีกว่า การฝึกฝนตำตนคล้ายคลึงพระอริยเจ้า จะเป็นหรือไม่เป็นอย่าเข้าไปยุ่ง อย่าไปนึกว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาบัน เป็นพระสิกขาคามีอนาคามีอรหันต์ ถ้าไปนึกอย่างนั้นเข้าถ้าไม่เป็นจริงๆจะยุ่งใหญ่ ถ้าได้เป็นพระอริยเจ้าจริงๆ เขาก็ไม่นึกกันนะ ความจริงเขาเป็นพระอริยเจ้าจริงๆนี่เขาไม่นึกกันเขาไม่นึกว่าเป็นพระอริยเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงบอกว่าความอิ่มความเบื่อความอิ่มความเต็มจงอย่ามี จงเป็นผู้ไม่มีความอิ่มความเต็มในตบะเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลส คือเสียงผมมันใกล้สว่างเข้ามาจริงๆเสียงก็ใกล้มืดลงไปทุกทีก็ช่างไป เราพูดธรรมะกัน ผมพูดธรรมะจิตใจผมเป็นสุข ร่างกายมันเครียดแสนเครียด บันทึกแล้วก็เดินเข้าส้วม เข้าส้วมแล้วก็เดินมาบันทึกใครจะว่าอะไร ในเมื่อผมไม่ว่าผมแต่คนเดียวใครเขาจะว่า และก็เวลาดึกอย่างนี้ไม่มีใครรู้อยู่ห้องคนเดียวก็ไม่มีใครว่าอีก วันนี้เรามาศึกษาเรื่องความเป็นพระโสดาบันกัน พระโสดาบันท่านเป็นกันยังไง บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเคยมาบอก ว่าไปถามพระท่านแล้ว พระท่านบอกว่าพระโสดาบันเนี่ยเป็นยากแสนยาก ถ้าญาติโยมทำไมไม่ถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคคือพระพุทธเจ้าอยู่บ้าง พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกเลยว่าพระโสดาบันเป็นยาก พระโสดาบันตามปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศไว้เป็นง่ายจริงๆง่ายมากคือถ้าเราจะตำน้ำพริกสักครกถ้าเป็นแม่ครัว เป็นพระโสดาบันง่ายกว่าตำน้ำพริกหนึ่งครก ว่าตำน้ำพริกจิ้มหนึ่งครกนี่ถ้ามือไม่ดีปรุงไม่ดีจริงรสมันไม่อร่อย แต่พระโสดาบันนี่ไม่ต้องเปลี่ยนรส ใครจะเป็นพระโสดาบันก็รสเดียวเหมือนกันหมด รสที่จะเป็นพระโสดาบันได้มีสามรส รสอาหารนะ หรือว่าจะเป็นรสขับขี่ก็ตามใจ คือหนึ่งรสสกายทิฏฐิ สองรสวิจิกิจฉา สามรสศีลปตปรามาส มีเท่านี้เอง พระโสดาบันมีเท่านี้มีเท่านี้ และพระสกิทาคามีก็มีเท่านี้แต่ละเอียดกว่ากันนิด วันนี้จะพูดเรื่องพระโสดาบันเสียก่อน พระโสดาบันก็ลองคิดดูว่าถ้าเป็นยากจริงๆ ท่านวิสาขามหาบาสิกาท่านเป็นเด็กอายุเจ็ดปี ท่านฟังเทศจบเดียวท่านก็เป็นพระโสดาบัน ท่านี้ตามแบบ ท่านเขียนบอกว่าคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้ต้องตัดสกายทิฏฐิได้เด็ดขาด คือมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ความจริงแบบท่านเขียนไม่ผิด แต่ว่าท่านผู้ร้อยกรองเข้าใจผิด ทั้งนี้เพราะอะไรว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ไม่ใช่อารมณ์พระโสดาบัน อารมณ์พระโสดาบันมีความรู้สึกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิเล็กน้อยและมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ อารมณ์พระโสดาบันมีความรู้สึกแต่เพียงว่าร่างกายนี้จะต้องตาย และก็ยังไม่ถึงกับรังเกียจร่างกาย ถ้ารังเกียจร่างกายนี่เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ตัวอย่างจะเห็นได้ชัด อย่างกับท่านวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปี พออายุสิบหกปีท่านเป็นสาวท่านก็แต่งงาน นี่ถ้ารังเกียจร่างกายจริงๆจะแต่งงานทำไม เมื่อแต่งงานแล้วท่านก็ไม่ได้แต่งกับตุ๊กตา ท่านแต่งกับคน ท่านก็มีลูกผู้ชายได้สิบคน ลูกผู้หญิงสิบคน ท่านมีลูกของท่านจริงๆยี่สิบคน ก็ลองคิดว่าถ้าคนรังเกียจร่างกายมีลูกตั้งยี่สิบคนได้ไหม หรือว่าจะมีลูกสักหนึ่งคนได้ไหม ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราไม่ไม่สนใจกับร่างกายเลยเนี่ย ถ้าไม่สนใจกับร่างกายเลยนี่ใครเขาแต่งงานกันบ้าง ก็เป็นอันว่าเข้าใจว่าพระโสดาบันมีอารมณ์ไม่สูง ยังมีความรักร่างกายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายตนเองก็รัก ร่างกายคนอื่นก็รัก และก็ไม่ใช่รักเฉยๆรักวิ่งกระโดดเข้าเป็นคู่ครองกันซะด้วย อย่างภรรยาของท่านพรานกุกตมิตรเป็นลูกมหาเศรษฐี เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีเหมือนกัน เห็นพรานที่เป็นเนื้อคู่เก่าในชาติก่อนทนไม่ไหว เดินไปดักหน้าทางเกวียนเขาไม่ใช่ตามดักเลยนะ นี่เป็นว่าอารมณ์พระโสดาบันก็เหมือนคนธรรมดาแต่ไม่มีโทษทางศีล ตอนนี้ก็มาคุยกันเล่นๆ หากว่าท่านคิดจะฝึกตามแบบฉบับทรงอารมณ์ของพระโสดาบันทำแบบสบายๆอย่ารุกรานกำลังใจ ถ้ารุกรานกำลังใจเป็นอัตตกิลมถานุโยคอย่าลืมนะ จะไม่มีผลในทางปฏิบัติ ถ้าจิตใจอยากได้เกินไปเป็นกามสุขานิการนิโยคจิตฟุ้งซ่าน ตกในลักษณะของนิวรณ์ ทำใจเป็นสุขเอาแค่หนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย รายการที่สองถ้าชีวิตจะต้องตายก่อนจะตายก็ต้องเอาที่พึ่งให้ได้แน่นอน คือยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอมรับพระธรรมยอมรับพระอริยสงฆ์ ทั้งสาม ทั้งสามไตรสรณาคมนี้จะไม่ยอมปรามาสจะไม่ดูถูกดูหมิ่นไม่เหยียดหยาม แล้วก็ประการที่สามจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส ภิกษุสมณเณรจำเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุทรงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบทที่เป็นทุกกฎและพิสมาจารย์อาจจะละเมิดบ้างเป็นของธรรมดา แต่ตั้งแต่ปราชิกสี่ถึงปาจิตตีควรจะยับยั้งอย่าให้ละเมิด ให้น่าจะพลาดพลั้งไปได้ถ้าไม่มีเจตนาก็อาจจะเอาได้ สมณเณร ศีลสิบไม่พอ ต้องมีเสขียวัตรอีกเจ็ดสิบห้า ไม่อย่างนั้นความเป็นเณรไม่มี ที่วัดนี้ที่ไม่ต้องการรับเณรก็เพราะเหตุนี้แหละ หลายวัดบอกว่าเณรก็คือเด็กเด็กก็คือเณร ถ้าอย่างนั้นจะให้บวชทำไมมันลงนรกจะไปแนะนำให้เด็กลงนรกมันมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เราก็มาคุยกันเล่นๆ แต่ว่าทำจริงๆมันก็มีผลจริงๆนะ สมมติว่าสกายทิฏฐิ เรามีความเข้าใจว่าชีวิตนี้ต้องตาย แต่ความตายนี่มีจริง แต่ว่าท่านญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง ว่าเพื่อนภิกษุสมณเณร แต่คนมักจะมองเห็นคนอื่นตาย แต่ก็ไม่ได้มองดูความตายของตัวเอง อันนี้มีเป็นปกติครับ อย่างนี้มีเป็นปกติธรรมดาธรรมดา แล้วเราทำไมถึงจะไม่ลืมความตายล่ะเอามานั่งคุยกัน โดยคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาของคนปัญญาโง่ๆอย่างพวกเรา อย่าลืมว่าเวลานี้กำลังพูดตามสายแนวของอุทุมปริกาสูตร ในแนวของพระพุทธเจ้าผมยอมรับนับถือองค์เดียว ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวคนอื่นจะมายุ่งกับผมไม่ได้ ใครจะประกาศตนเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าพูดแบกแนวสวนทางกับพระพุทธเจ้าผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ดขาดฟังพุ่งฟังโยนทิ้งลงส้วมไป แต่ว่าผมเลิกวิธีขากถุยซะแล้วนี่ เมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆผมไม่ชอบใจผมขากถุยเลย เวลานี้ผมแก่แล้วผมขากไม่ไหวถุยไม่ไหว แต่ก็จะยอมทิ้งส้วมไปอรหันต์ประเภทเดินสวนทางพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่ยอมรับนับถือ ผมถือว่าคนนั้นเป็นเปรตหรือเป็นสัตว์นรกของพระพุทธศาสนา ตามคติของเราคิดอย่างนั้น เขาจะเป็นอรหันต์ของเขาก็ช่างไป ก็มาคุยกันนี่เราคุยกันตามแนวอุทุมปริกาสูตร อย่าลืมว่าอุทุมปริกาสูตรพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนที่เข้าถึงกับผี นั่นคือระลึกชาติได้ที่เรียกตามภาษาบาลีว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ หากว่าเราคิดว่าเราจะลืมความรู้สึกว่าเราตาย ก็ใช้กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติ ถอยหลังชาติถอยหลังลงไปว่าเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติ ลองวัดที่แรกสักสิบชาติ เป็นอะไรบ้าง ถ้าคล่องตัวดีคราวนี้ไม่ต้องนับแล้ว ปั๊บทีเดียว เคยเกิดเป็นอย่างนั้นไหมเคยเกิดเป็นอย่างนี้ไหมภาพจะเกิดทันทีทันใด อันนี้จะต้องฝึกฝนผมถือว่าทุกองค์ฝึกฝนได้แล้ว เพราะครูสอนไว้แล้วนี่ทำไมเราจะทำไม่ได้ถ้าพวกท่านทิ้งความดีผมก็เสียใจ ไม่ใช่เสียใจอย่างที่ชาวบ้านก็เสียใจเสียใจนิดหนึ่ง ว่าความดีมันน้อยสำหรับท่านไป ท่านนั้นหลายนิยมความชั่วนี่ผมไม่รู้จะทำไงได้ เป็นนั้นว่าความดีท่านมีไว้แล้วก็แล้วกันเขาสอนแล้ว วัดนี้ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยก็สอนกันแล้ว ก่อนจะบวชก็สอนกันแล้วทำได้หรือไม่ได้ทรงได้ไม่ได้เป็นความดีความชั่วของท่าน แล้วก็ใช้กำลังปุพเพนิวาสานุติญาณดูชาติต่างๆ เกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้าง มันก็ตายทุกชาติ มีฐานะดีขนาดไหนก็ตาย มีอำนาจวาสนามีดีขนาดไหนก็ตาย ยากจนเข็ญใจขนาดไหนก็ตาย มีเป็นเพศหญิงเพศชายก็ตาย เป็นภิกษุสามเณรก็ตาย เป็นคนเป็นสัตว์ตายยังไม่พอ ถอยหลังไปดูความเป็นเทวดาหรือพรหม ทุกคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ยผมขอยืนยัน ถ้าทุกท่านจะใช้ปุพเพนิวาสานุติญาณเวลานี้ ท่านจะทราบว่าตัวของท่านเองเนี่ยเคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน เอา เอาใครแน่ใจก็ลองดู เมื่อเป็นมาแล้วดูถ้ามันเป็นเท่าไหร่มันถึงต้องจุติ ความจริงสภาพของโลกนี่ไม่มีอะไรดีเลย มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไม่ดีไม่มีการทรงตัว มนุษย์เรียกว่าตายเทวดาและพรหมเรียกว่าจุติมันก็ไอตัวตายเหมือนกันนั่นแหละตัวไป คำว่าตายในพุทธศาสนาสัพมรณัง แต่คนตายจริงๆพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากาลังกตวา แต่ในอุทุมปฏิกาสูตรท่านเรียกว่าจุติเหมือนกันเคลื่อนหมด ไม่ใช่ตายมันเคลื่อนไปอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็ไปอยู่ที่โน่น อยู่นรกไม่ได้ก็ไปอยู่เป็นเป็นเปรตเป็นสัตว์เออขอโทษเป็นมนุษย์ไม่ได้ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นนรกไป ก็รวมความว่าถอยหลังไปจริงๆเราก็จะเบื่อการเกิด แล้วก็จะมั่นใจจริงๆว่าชาตินี้มันตาย ตายถ้าพลาดท่าพลาดทาง หันเข้าไปดูอีกสองอันวิจิกิจฉากับศีลปตปรามาส บางชาติมีความเคารพในพระไตรสรณาคมดี ตายปุ๊บปั๊บไปสวรรค์ไปเป็นพรหม บางชาติมีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตายปุ๊บปั๊บไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหม แล้วก็จุติจากเทวดาพรหมมาเป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง มีสติปัญญาก็เฉลียวฉลาดรูปร่างหน้าตาก็สะสวยบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินมีแต่ความสุข บางชาติ มีความปรามาสในพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือปรามาสในพระธรรม ปรามาสในพระอริยสงฆ์ พระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศไว้อย่างนี้ ยักย้ายถ่ายเทไปเทศอย่างโน้นถือมติของตนเองเป็นสำคัญ อย่างพระกบิล ตายจากความเป็นพระลงอเวจีมหานรก น่ากลัวจะเทศว่าเทวดาไม่มีเทวดาไม่มีความสำคัญอะไรตามมติของท่านนะ และในเมื่อพระอรหันต์ทั้งหลายตักเตือนท่านก็โกรธ แล้วแม่กับน้องสาวก็พาลโกรธด้วยช่วยกันด่าพระ ช่วยกันด่าพระที่ตักเตือน พอตายแล้วพากันไปเวจีทั้งสามคนทั้งพระกบิลก็ไปเวจี หรือว่าแม่และน้องสาวก็ไปอเวจี นี่ในการปรามาสพระรัตนตรัยดัดแปลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้มติลัทธิของตนเข้าสนองเข้าเสนอแทน ตายแล้วก็ต้องไปอบายภูมิอย่างนี้ บางชาติของเราก็มี บางชาติเราละเมิดศีลก็ลงนรกเช่นเดียวกัน ก็รวมความว่าเราต้องการจะใช้ทรงอารมณ์ความเป็นโสดาบัน ถ้าใช้ปุพเพนิวาสานุติญาณช่วยอย่างเดียวก็เหลือแหล่ ในญาณแปด พระโสดาบันนี่ง่ายๆไม่ต้องถือญาณแปดแล้วไม่ต้องถึง อันนี้วันนั้นว่าถ้าเราเป็นพระโสดาบันจริงท่านบอกว่าต้องมีอารมณ์ทรงใจคือนิพพาน อันนั้นเป็นของไม่ยาก ถ้าจิตของเราเข้าถึงอันดับนี้พระจิตมุ่งเข้าสู่พระความเป็นพระโสดาบันเรียกว่าพระโสดาปัตติมรรค จิตใจเริ่มมีความเข้าใจดีด้วยกำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณในเรื่องการเกิดการตาย ถอยหลังชาติก็ไปเบื่อการเกิดต่อไปอีก ถ้าอารมณ์เบื่อการเกิดต่อไปอีกเพราะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายตอนนี้แหละเป็นโคตรภูของพระโสดาบัน เมื่อรู้การเกิดการตายเบื่อแล้วก็รู้ว่าตายแล้วบางชาติลงนรกบางชาติขึ้นสวรรค์ไม่สงสัยในคุณพระไตรสรณาคมพระพุทธตไตร แล้วก็มีความมั่นใจในศีล อย่างนี้อารมณ์ใจเป็นโคตรภูญาณ ในแล้วก็ในอุทุมปริกาสูตรท่านมีทิพยคุยาน เมื่อมีทิพยคุยานถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูญาณจะเห็นพระโสดาพระนิพพานชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าจิตยังไม่เข้าถึงตรงนี้แล้วก็เรื่องนิพพานยังพูดก็ไม่รู้เรื่องหรอก ไอ้ขนาดที่กินเหล้าเมายาโกหกมดเท็จเสพกาม หลั่งไหลในกามอันนี้ไม่มีโอกาส แต่คนที่ก็มีสามีปัญญาที่ขยับยั้งได้ทรงอารมณ์ได้เขาเห็น ถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูญาณของพระโสดาบันจึงจะเห็นพระโสดาบันเขาปฏิพนิพพาน ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นจะได้ทิพยญาณขนาดไหนก็ตาม ถ้ายังเป็นฌานโลกีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางเห็นพระนิพพาน นี่จำไว้ด้วยเรื่องนิพพานนะไม่ใช่จะไปทัศนาจรง่ายๆมันต้องเป็นคนดีมีความดีพอสมควรจึงจะเห็นและจะไปพระนิพพานได้ไปเที่ยวพระนิพพานได้ ให้บอกว่าจะไปนิพพานนะเป็นของเปรอะเลอะเทอะ ถ้าเราเป็นคนเลอะเทอะเราเห็นว่าพระนิพพานเป็นของยาก ก็รวมความว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้กำลังใจขั้นกับพีกับแก่น แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าไปทิ้งสะเก็ดอย่าไปทิ้งเปลือกถ้าทิ้งสะเก็ดทิ้งเปลือกเมื่อไร ทิพยคุยานก็ดี ปุพเพนิวาสานุญาณก็ดีจะจาง ถ้าทิ้งนานเกินไปจะสลายตัวทันที จงรักษาสะเก็ดให้ดีจงรักษากระพี้ให้ครบถ้วน อารมณ์จะทรงตัว เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัย แต่ความจริงพระโสดาบัน เราจะเห็นได้ว่าท่านมีทานบารมีสูง เป็นเครื่องสังเกต คนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ย มีการนิยมการให้ทานหนัก แต่ว่าพระโสดาบันท่านฉลาดนะ ถ้าไม่โง่ ไม่ใช่ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์อันนี้เขาไม่กินแน่ถ้าพระชั่ว ดูอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นฆราวาสในเมืองโกสัมพี พระทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟัง ท่านก็เลยหลีกไปบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันถึงอนาคามี มีปริมาณมากไม่ยอมใส่บาตรให้พระพวกนั้นกินเลย นี่พระอริยเจ้าที่ท่านไม่ได้โง่เง่าเต่าตุน ไม่ใช่ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ การที่จะมาแก้ไขดัดแปลงคำสอนพระเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พระอริยเจ้ามีความเข้าใจ รวมความว่าพระโสดาบันหนักในการให้ทาน เราจะสังเกตได้พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงบัญญัติพระวินัย ว่าพระถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆห้ามเข้าไปขอวัตถุและของใช้ของกินในตระกูลของพระเสขะ พระเสขะหมายถึงพระโสดาสกิทาคาอนาคา หากว่าพระอรหันต์ท่านเรียกอาเสขะไม่ต้องศึกษาต่อไปเสขะพยายามต้องศึกษาอยู่ เราจะมองพระโสดาบันพระโสดาบันจะเคร่งครัดในศีลแต่อารมณ์เย็นๆ เขาไม่อวดไม่เบ่งเตะท่าว่าฉันเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ท่านผู้นี้มีอารมณ์ใจสบายๆ พระโสดาบันระมัดระวังในเนกขมะบารมีเบื้องต้นได้ดีมาก เวลาที่จะใช้ฌานสมาบัติระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใด และสังโยชน์สามประการตัดพร้อมตายเกิดไม่ได้อีก ความรู้สึกว่าจะไม่ตายไม่มีกับพระโสดาบัน ความสงสัยในคุณพระไตรสรณาคมทั้งสามประการไม่มีอีกตัดขาดไปเลย การตั้งใจและเมื่อศีลจะไม่มีไม่มีแต่กำลังใจของโสดาบันแน่นอน และจิตใจของพระโสดาบันถ้าว่าโดยบารมี ท่านมีอธิษฐานบารมีตั้งมั่นพระนิพพานจริง มีสัจจะบารมีตรงพระอารมณ์ตรงพระนิพพานมีขันติบารมีอดทน มีอารมณ์ใดที่ยังเข้ามาขัดข้องแต่ท่านต่อสู้ มีวิริยะบารมีตีฟันฝ่าอุปสรรคมีปัญญาบารมีมีความฉลาด สัจจะบารมีทรงใจแน่นอนอธิษฐานบารมีตรงแล้วเมตตาบารมีพระโสดาบันมีมาก อุเบกขาบารมีตั้งทรงอารมณ์เฉยกดอารมณ์ไว้ไม่ยอมให้ความเป็นพระโสดาบันเสื่อมเฉยเลยยืนนิ่ง ถึงพระโสดาบันนั้นยืนนิ่งแค่พระโสดาบันไม่ถอยหลังมีแต่ก้าวหน้าต่อไป และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เรือเพื่อนภิกษุสมณเณร คุยกันเวลาดึกๆก็ดี แต่เวลานี้มันหมดเวลาก็ขอจบเรื่องราวของพระโสดาบันไม่เพียงเท่านี้ นี่พูดไว้แต่เป็นตัวอย่างความจริงถ้าเราได้ ญาณสองอย่างคือปุพเพนิวาสานุญาณกับทิพยญาณมันง่ายมาก ง่ายจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะง่ายหรือยากเวลาใกล้ตีสี่เวลานี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรทุกท่านสวัสดี